สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกิ๊กสตาร์ค่ะ รถมือสองปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนมาดู Honda City ตัวรองท็อปนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแบบถูกมากๆนะคะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าที่มีเตรียมดาวน์ไว้อยู่ หนึ่งแสน บาทนะคะ อยากรู้ว่าถ้าจะซื้อ Honda City สักคันหนึ่งแล้วเป็นตัวรองท็อปนะคะ จะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวกิ๊กก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม คันนะคะ จะพาลูกค้าไล่ดูทีละคันเนาะกิ๊กมีทั้งหมด สาม คัน มีสีขาว สีดำ สีน้ำตาลนะคะ ถ้าหากลูกค้าดาวน์ หนึ่งแสน บาทนะคะ มาเริ่มที่คันแรกเลยอย่างคันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็นสีขาวนะคะ เป็น City ตัวรองท็อปค่าตัวน้องคือถูกสุดใน สาม คันนะคะ อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ดาวน์ หนึ่งแสน บาท คันนี้เริ่มต้นแค่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ คือถูกมากๆ แล้วคันนี้ได้อะไรบ้างหนึ่งเลยคือลูกค้านะคะจะได้ล้อแม็กไปพร้อมได้สีขาวเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ และฟังก์ชันนะคะ บอกเลยว่าครบครัน แล้วก็นี่ด้านหน้านะคะ เป็นกุญแจ keyless เนาะกิ๊กไม่ได้หยิบกุญแจมา เราก็สามารถล็อกรถปลดล็อกตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมนะคะ อันนี้คือด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นแบบเบาะหนังพวงมาลัย multifunction มีจอมีกล้องให้ครบนะคะสำหรับใครที่ดูซิตี้โฉมนี้ไว้อยู่แล้วจะรู้ว่าออปชันได้อะไรนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกิ๊กให้ดูสภาพเนาะร่องรอยไม่มีฉีกขาดแน่นอนสภาพโอเคเลยนะคะ นี่คือด้านในของห้องโดยสารด้านหลังเนาะแล้วก็ตรงนี้สัญญาณวิทยุก็จะเป็นแบบครีบฉลามสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยอ่ะและนี่คือด้านหลังของตัวน้องนะคะ เป็นแบบนี้มีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะคะ กล้องสามารถปรับได้ทั้งหมด สาม มุมนะคะ เหมือนเดิมเลยสำหรับใครอยากดาวน์แสนหนึ่งนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้น แต่ว่าถ้ายังไม่ถูกโฉลกกับสีขาวนะคะ กิ๊กยังมีสีดำและสีน้ำตาลตามไปกันเลยค่ะ มาคันที่สองนะคะ คันนี้ได้เป็นซิตี้ตัวรองท็อปเหมือนกันเลย แต่ว่าลูกค้านะคะจะได้เป็นสีดำแล้วก็สำหรับใครนะคะจะดาวอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้น คันนี้ได้อะไรบ้าง มาเริ่มที่ล้อแม็กเลยนะคะสำหรับสีดำคันนี้ลูกค้านะคะจะได้ล้อแม็กไปพร้อมแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน เพราะว่าแต่ละคันนะคะ จริงๆวันนี้จะพาดูตัวรองท็อปทุกอย่างออปชันเหมือนกันหมด แต่มันจะมี detail ต่างๆนะคะ ที่แตกต่างกันนิดๆหน่อยๆเนาะมาเริ่มที่ห้องโดยสารกันก่อนเลยอย่างคันนี้นะคะ ก็จะมีในส่วนของการติดไฟใต้ขามาแล้วนะคะ เป็นสีฟ้าๆที่ช่วงนี้เขาฮิตกันมากเนาะมีจอมีกล้องมองหลังเกียร์ออโต้เบาะหนังพวงมาลัย multifunction คือเหมือนกันหมด แต่ว่าลูกค้านะคะจะได้ในส่วนของไฟมาแล้วเรียบร้อยอ่ะดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ได้ขนาดความกว้างขวางเท่ากันหมดนะคะ แล้วก็ไม่มีร่องรอยการฉีกขาดเลยเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงแบบนี้แล้วก็ได้เป็นสีดำมีสปอยเลอร์มาให้ครบนะคะ แล้วก็ได้แม็กแต่งไปแล้วสำหรับใครนะคะ อยากออกมือสองแล้วก็อยากให้เต็นท์นะคะ แต่งจบเลยไม่ต้องแบบเอาไปแต่งเพิ่มเพื่อเพิ่มเงินนะคะคันนี้ได้เลยนะคะ ได้หนึ่งแสนบาทผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาลอีกอยู่ตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะมาปิดจบที่คันสุดท้ายกันนะคะ คันนี้ทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นสีนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะคะ คือของจริงอะสีสวยมากๆเลยเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ เป็นตัวรองท็อปได้ล้อแม็กเหมือนกัน คันนี้ค่ะตัวเท่าสีดำเลยอยู่ที่ ส สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ หนึ่งแสน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพันสองร้อย เหมือนกันนะคะ ได้ตัวรองท็อปสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ที่คนชอบนะคะ อยากได้สีขาว สีดำ สีน้ำตาลเลือกได้เลย เพราะว่ากิ๊กมีให้เลือกถึง สาม คันเนาะ มาดูด้านในกันเลยนะคะ อย่างคันนี้ก็จะไม่มีเหมือนสีดำนะคะ ก็จะเดิมๆหมดทุกอย่างนะคะ เบาะหนังเหมือนกัน มีจอ มีกล้องพวงมาลัย multifunction ปุ่ม push start กุญแจ keyless นะคะ ก็คือได้เหมือนกันหมดเลย แต่ว่าเราจะให้ดูรวมๆนะคะ ว่าสภาพน้องคือโอเคมากๆกับค่าตัวประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยคือกิ๊กก็มาแจ้งว่าสำหรับใครที่มีดาวน์ประมาณนี้ แต่ละคันเนี่ยจะผ่อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่ถ้าถามว่าลูกค้าคนอื่นๆเนี่ยได้ซิตี้ตัวรองท็อปเหมือนกันจำเป็นต้องดาวน์ไหมไม่จำเป็นนะคะ สามารถยื่นกู้ยอดเต็มได้เลยนะคะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า หรือ ไลน์ที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าว่ากิ๊กจะมารีวิวคันไหนอีกนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ